สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งครับกับผม watraachsiih ครับกับช่วง เล่นทุกสายขายทุกองค์ครับคลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 169 แล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาเริ่มกันที่ขออนุญาตนะครับอันนี้อยู่นอกเฟรมนอกกล้องหน่อยเป็นพระศิวลีนะพี่นะนี่ องค์ขนาดบูชานะครับ เดี๋ยว ดูใจนะครับ พระศิวลีนะครับนี่ พอดีมันนั่นเกินครับนี่ ประมาณนี้ครับหน้าตักไม่รู้กี่นิ้วนะสูงก็ พูดไม่ถูกนะนี่ เดี๋ยวผมหามุม ให้ชมก่อนนี่ครับ ภาพแบบได้มาหิ่งๆกันบ้านนะพี่นะเป็นศิวลีนะ ไม่รู้ว่าเป็นเกจิไหนอาจารย์ฟั่นหรือหลวงพ่อแฉ่งนะผมดูแรกๆน่าจะตีหลวงพ่อแฉ่งได้อยู่ผิวหิ่งๆนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับศิวลีนะพี่นะขนาดตั้งบูชาเนี่ย พระหล่อครับศิวลี สวยงามครับนี่ เดิมๆนะครับนี่ดูครับผิวหิ่งๆเลย นะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ นำไปไว้ เข้าชุด หิ้งพระได้นะ ตั้งโต๊ะหมู่บูชาได้ครับนี่ศิวลีสวยสมบูรณ์นะพี่นะ นี่ครับนี่ดูนะครับ สวยเดิมๆพระมี ปิดทองเดิม ผิวหิ่งๆเลย นี่ครับ ขนาดบูชานะครับ ใต้ฐานนะพอดีหายากนะ นี่ครับใต้ฐานนะ ทองเหลืองนะพี่นะ นี่ครับไอตัวไม้เท้านี่ถอดได้นะพี่นะนี่ครับ ถอดได้มี ปุ่มเนี่ย เสียบไว้อยู่เนี่ย ถอดได้นะครับ น่าจะปีของพ่อแฉ่งได้หรือเปล่าน่าจะมีนะพิมพ์เนี่ยผมว่า นะครับ เรียกศิวลีนะ เนี่ยพี่ นี่ครับสวย เข้าชุดได้นะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์ครับนี่ นี่ครับ พระศิวลีนะ วางไว้ข้างๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างจะหลุดเฟรมหน่อย ขนาดบูชานะครับนี่ ก็ขนาดประมาณเท่าไหร่เนี่ย ก็เหลือๆอยู่นะเนี่ยผมวัดจาก คือผมเนี่ย ก็ประมาณเนี้ย เหลืออยู่นะประมาณนี้แหละ มือผมอาจจะสั้นหน่อยแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละ ขนาดตั้งโต๊ะบูชาได้อยู่นะเข้าชุดเนี่ยครับพระศิวลี สวยๆหิ่งๆนะพี่นะ นี่ครับ เนี่ยปิดทองผิวหิ่งๆเลยสวยสมบูรณ์ครับ ชุดนี้ครับ โอเคนะพี่นะ ผ่านไปองค์แรก ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ โอเคผ่านไป มา ถึงองค์ต่อไปครับเป็นพระกริ่งนะพี่นะส่วนตัวผมดูน่าจะสาย พิมพ์ทรงเนี่ยไม่แน่เป็นเกจิสายไหนนะอาจจะเป็นสายวัดสุทัศน์นะ ก็สายวัดสุทัศน์เนี่ยก็มีหลายวัดออกหลายวัดหลายนั่นนะ ส่วนวัดสุทัศน์เองนี่ก็มีกริ่งอะไร เยอะแยะนะครับพันธบัตร พระประพิษอะไร กริ่งอะไรเขาเรียก หลายมากเลย พี่ๆที่ว่าเล่นสายกิ่งก็บางทีพิมพ์ทรงอาจจะรู้นะ กิ่ง ที่ว่าเฉลิมฉลองอะไร มากเลยครับนี่ ผิวหิ่งๆเลยครับเนื้อจัดๆนะ นี่ครับผมส่องเนื้อนะพี่นะเดี๋ยวส่องเนื้อให้ดูเนี่ยเนื้อจัด นี่ครับผิวตะกันตะกันเดิมๆ ตรงพระศกเนี่ยคือเขาตอกนะพี่นะชัดเจนเนี่ย เพราะว่า เนี่ยผมดูเนี่ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย ผมดูเนี่ยน่าจะตอกแต่งอีกทีด้วยซ้ำนะแต่ว่าน่าจะมีกันแล้วลมอะไรทับด้วยหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามีตอกด้วย นะนี่ดูตามเม็ดพระศกนะ อาจจะหล่อคมเดิมๆนะหรือไม่อาจตอกแต่งด้วยนี่ตรงเนี้ยเห็นไหม สวยคมครับเนื้อจัดนะ นี่ครับดูครับเนื้อเนี่ย เนื้อจัดจริงๆครับ ที่ข้าวๆกจิยุคเก่า24แน่ๆนะผมส่วนตัวผมนะพี่นะ นี่ครับดูผิวกันดูเนื้อโลหะนะพี่นะนี่ ครับดูเนื้อ นี่ครับดูหน้าตาฮะนี่ครับ กลิ่ง เก่าครับเอาเป็นว่าเก่าไม่รู้ที่นะครับนี่ พิมพ์ทรงกลิ่งอย่างเงี้ยส่วนมากจะ พิมพ์ทรงหน้าเนี่ยคล้ายวัดสุทัศน์นะ ก็พิธีต้นแบบนะก็เป็นกิ่งวัดสายวัดสุทัศน์แหละ นี่ครับแต่ไม่รู้กจิสายไหนท่านใดนะ เดี๋ยวรู้ว่าดูด้วยเก่าเก่าแน่ๆนะ นี่ครับพี่ๆนะดูตัวกัน ด้านหลังนี่ก็มีรอย ปัดแต่งตะไบนะแล้วก็มาลมดำอะไรอีกครั้งครอบทับมา บางทีเขาจะลมดำอะไรกันสนิมอะไรนะ ลมน้ำยงน้ำยานะแต่ลมเดิมนะพี่นะไม่ได้ลมใหม่นี่ ดูความเมตตาขีดคม นะเก่าจริงนะพี่เก่า ผมดูเก่าเลยเนื้อแล้วเนื้อหานี่ จัดจ้านเก่าด้วยเนี่ยครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ ใต้ฐานอุดนะครับเป็นอุดแผ่นแล้วก็ลงกลิ่ง กลิ่งดังอยู่นะพี่นะกลิ่งดังอยู่ เนี่ยอุด เป็นแผ่นไม่แน่ใจว่าเป็นแผ่นทองแดงเลยหรือเปล่าเนี่ย ตะกันสนิมกัดอะไรเนี่ยเดิมๆเก่า ไม่แน่ใจว่ามีจานหรือเปล่า เพราะว่ามีรอยผมว่าส่วนตัวนะผมว่ามีจานอยู่นะแต่ว่าพระมัน โดนตะกันสนิมอะไรกัดก่อนนะเนี่ยมีรอยเนี่ยรอยตรงนี้นะพี่ๆเดี๋ยวผม ตรงปลายเล็บผมเนี่ยเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ เนี่ย มันมีรอยเหมือนรอยจาน เป็นจานอยู่เนี่ยครับนี่เป็นรอยนิดนึงนะเห็นเพราะที่ว่าสนิมยังไม่ได้กินเนี่ยตรงเนี้ยรอยผมว่าองค์นี้มีจานก้นด้วยนะ อุดกลิ่งมีจานด้วยนะ นี่ประมาณนี้นะพี่นะนี่ ฮะ ก็อุดแผ่นนะอุดเนี่ยกลิ่ง น่าจะเป็นแผ่นทองแดงนะ แล้วก็อุดเนี่ยครับว่าพระหล่อทองเหลืองเก่าแล้วก็อุดแบบทองแดงนะ นี่ครับ กลิ่งดังนะพี่นะกลิ่งวิ่งอยู่ เนี่ยกลิ่งวิ่งอยู่นะโอเคนะพี่นะทักทายมาได้ราคา แบ่งปันทุกองค์นะครับนี่พระกิ่ง โอเคผ่านไปนะครับ องค์ต่อไปครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพครับนี่ตอนแรกผมเห็นเนื้อตะกงตะกันอย่างเงี้ยดูไกลนึกว่าเป็น อะไรเนื้อออกทองแดงหรืออะไรส่องดีๆอ้าว น่าจะเป็นเนื้อไอ้อาบาก้านะ อาบาก้าหรือเนื้อเงินอ่ะเนี่ยตะกันผิวหิ้งนะพี่นะ อาบาก้าแล้วเนาะเป็นอาบาก้านะนี่ ดูครับ ผ้าผิวโอ้ยก่อนหมดนะ นี่ครับดูครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะ นี่ครับ ตรงนี้ไม่ได้แต่งตะไบข้างนะพี่นะ ตรงนี้ไม่ได้แต่งฐานนะ แค่แต่งปลายจีวรเฉยๆเนี่ย แทงเป็นริ้วจีวรเฉยๆดูด้านข้างนะครับนี่ ดูด้านหลังครับ นี่ฮะด้านหลัง ก็สนิมตะกันอะไรก็กินอยู่นะเป็น เนี่ยฮะตรงสังกติอะไรก็กินหดอยู่เนี่ยตรงเนี้ย ไม่รู้ไปโดนอะไรนะไม่รู้เก็บยังไง นี่ครับ นี่ครับ ดูมันดีครับตรงเนี้ยดูมันดี นี่นะพี่นะชอบใจทักทายถามไทยราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ นี่ นี่ด้านข้าง นี่ด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ใต้ฐานมีจานนะครับ มีอัปปาก้าเนาะผมว่านะพี่นะ อัปปาก้าแหละเพราะว่าขาวๆอยู่ข้างใน นี่ครับประมาณนี้ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะ นี่ครับ โอเคนะพี่นะสอบถามราคามาได้ มาถึงองค์ต่อไปครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ นี่ครับ เนื้อได้มันได้เก่านะพี่นะอาจจะเป็นพิมพ์ออกวัดอื่นหรือว่าเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะเนื้อเก่าจัดนะ นี่ครับเอาเลยแค่ราคาแบ่งปันเนี่ยผิวหล่อเดิมๆนะ ผิวเบ้านะเขาเรียกว่าผิวตะกันเบ้าขี้เบ้านะ นี่ครับดูสิบสนิมทรงสนิมซาตามซอกก็มีนะ เพราะว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยไม่ได้ออกวัดเดียวแหละผมเข้าใจอย่างนั้นนะแต่ผมก็ไม่ใช่สายตรงนะไม่ใช่เด็กพื้นที่ด้วย เพราะว่าพระหล่อเนี่ยอาจจะออกวัดอื่นวัด ข้างๆวัดต่างนะ มีหลายวัดนะผมว่าพิจิตรนี่ก็ มีเป็นพันๆวัดแหละเนาะเพราะว่าเป็นพระที่ว่าโด่งดังประจำจังหวัดเลย น่าจะสร้างเกือบทุกวัดละผมว่านะ นี่ครับ ตรงเนี้ยโลหะก็เก่านะ เนี่ยติดฐานตะไบเดิมเนี่ยนะ ดูนะพี่เอาชอบทักทายมา ราคาแบ่งปันนะบางทีเอาไปพุทธคุณแล้วกันไม่รู้ที่นะ โอเคครับ องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญ ไม่รู้อย่างนี้เขาเรียกว่าเหรียญจิโกหรือเปล่านะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะ เนี่ยเหรียญมหาลาภ เหรียญมหาลาภปี16 2516นะ นี่ครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับ นี่ครับ ด้านข้างตัดนะพี่นะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญก็ประมาณนี้นะพี่นะ นี่ครับดูครับผิวก็ตามนี้เลยพี่ ผิวแล้วแต่เก็บเลยอย่างเงี้ยดูเนี่ยดูแล้ว <laughs> หยดเหงื่อหยดน้ำตกบางทีเนาะเนี่ย บางทีบางซอกตรงเนี้ยผิวเนี่ยลุ่งๆผิวไฟเดิมๆเลยนะแต่ว่าพระอยู่ที่สภาพการเก็บอยู่แล้ว ก็เลยไม่ค่อนข้างจะ เคลอะฝุ่นอะไรนิดนึงนะแต่ว่าผิวเดิมเนี่ย เนี่ยผิวเดิมเนี่ยถ้าเก็บดีๆเนี่ยผิวจะประมาณนี้แหละผมว่านะลุ่งๆเลยเนี่ย แต่เนี่ยมันฝุ่นจับเกาะอะไรบางทีบ้านสังกะสีอยู่นั้นน้ำค้างตกหยดใส่เนี่ย นะเข้าใจว่าประมาณนั้นอ่ะเนี่ยขอบตัดนะพี่เอามาดูขอบตัดก่อนเลยเอาพลิกมาเนี่ย นี่นะพี่นะ นี่ครับขอบตัด ขอบตัดประมาณนี้ครับ เนี่ยดูด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะ นี่ครับด้านหลังนะพี่นะ อันนี้ด้านหลังนะพี่นะ นี่ด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลัง เอาดูให้รอบวงรอบองค์ก่อน นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้แล้วกันนี่ครับด้านหลัง นี่ครับ เหรียญด้านหลังเลยเหรียญมหาลาภนะ มหาลาภเสาห้าหรือเปล่าว่าเขียนว่ามหาลาภแล้วก็เสาห้า นี่ครับ อย่างนี้นะนี่เหรียญมหาลาภ ปี16 16แล้วผมพูดว่าเสาห้าตรงไหนเนี่ย หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ ไม่ใช่เสาห้าเนาะ เหรียญมหาลาภ เหรียญมหาลาภปี16แล้วผมไปอ่านตรงไหนว่าเมื่อกี้มันเสาห้าโอ้ยเลขห้าตรงเนี้ย ผมก็เห็นแวบๆแล้วก็พูดไปเลยนะ มันเป็นอะไรเนี่ยเลขห้า ผมก็ไม่เข้าใจนะบางทีมันมีนัยยะอยู่นะบางทีท่านครบอะไรห้ารอบอะไรนั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะสายตรงนะ ดูนะพี่นะเลขห้ามันเป็นอีกนั่นมีทุกเหรียญอยู่แล้วเลขห้าอะไรผมก็ เรื่องลึกๆเนี่ยบางทีก็ไม่รู้นะข้อมูล นะประมาณนี้นะฮะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นสมเด็จพิมพ์ ข้างกนกอะไรเนี่ย ไม่รู้ที่นะครับเนื้อผงดูง่ายๆนะองค์เนี้ยส่วนตัวดูง่ายๆแต่ไม่รู้ที่นะครับ เนี่ยผิวหิ่งๆเลย ทรงนี้ก็น่าจะ คุ้นๆเหมือนจำได้คุ้นๆนะแต่ไม่แน่ใจนะไม่ใช่หรอกแต่ว่าคุ้นๆพวกไอ้ สั่งอะไรอะวัดอรุณวัดอมรินทร์อะไรหรือเปล่านะ ผมไม่มีข้อมูลแต่ว่าอาจจะเป็นเกจิยุคท่านอื่นละยุคเก่าเนี่ยนะ ดีนี่ดูนะพี่นะดูเนื้อหา เนี่ยเนื้อจะออกแก่ว่านมั้ง เดี๋ยวดูแป๊บนึง เนื้อออกแก่ว่านน้ำมันนะพี่นะองค์เนี้ยเนี่ยแก่ว่านน้ำมัน องค์เนี้ยออกแก่ว่านน้ำมันเลยครับนี่ เนี่ยผิว เดิมๆ ผิวหิ่งๆเนี่ยดูดีๆก็มีคราบแป้งเนี่ย เวลากดพิมพ์ก็จะมีโรยแป้งนะเนี่ย ผิวแบบเดิมๆพี่ คือผิวไม่ได้ไม่ถึงกับเปิดเยอะเลยนะไม่ได้เปิดเลย เนี่ยผมได้มาอย่างนี้เลย นี่ครับดูครับเนื้อผง แก่ว่านนะ เนี่ย ว่านเกสรหรือว่าว่านอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่านอะไรเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ สวยเดิมครับตรงนี้รับรอง รับประกันได้ว่าค่อนข้างจะเดิมนะนี่ ตามนี้เลยแต่ไม่รู้ที่นะราคาแบ่งปันนะพี่นะ หลวงพ่อ สายท่านใดเนาะเนาะ อันนี้มนต์ท่านกลับด้วยนะครับนี่ สวยๆนะ เนี่ยองค์เนี้ยสวยๆเลยเนี่ยข้างเป็นกระหนกนะ เนี่ยประมาณนี้เลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับประมาณนี้ ร้อน หันพัดลมก่อนแป๊บหนึ่งครับ
แม่มอง ขายได้ พ่อจะขายได้คุณหนู
มาต่อกันนะครับนี่ องค์ต่อไปครับนี่ องค์เนี้ยเป็นเหรียญอะไรเขาเรียกว่า โสธร แต่ผมเก็บมาเรื่อยนะผมไม่ได้ซื้อทีเดียวนะพี่เนี่ย ผมชอบส่วนตัวเลย เห็นความคมความอะไร พระมันดู น่าจะปีลึกอยู่นะแต่ว่าผมหาข้อมูลไม่มีเลยนะพี่ๆดูนะพี่ๆสายตรงดูนะ เหรียญสามเหลี่ยมหลวงพ่อโสธรนะผมดูเป็นหลวงพ่อโสธรนะ เนี่ย ผมเก็บมาเรื่อยนะเห็นทีละองค์ตอนแรกมีองค์หนึ่งพอ เดินเจอสวยดีก็เก็บมาเรื่อยได้5องค์ครับก็เลยมานำออกเลยทีเนี้ย เนี่ยครับแบ่งปันเลยถ้าว่าไม่รู้ที่เลยนะพี่นะนี่ดูนะครับ สวยทุกองค์ครับนี่ ผมเจอเนี่ยผม เก็บมานะนี่ ตัดยาวพืดพืดเนี่ยเดี๋ยวผมให้ส่องให้ชมทุกองค์เลยนะพี่นะจะยกหมดหรือว่าจะแยกองค์ก็ได้นะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าออกปีไหนนะพี่นะดูผมให้ดูนะ ชัดๆเลยเนี่ยดูโลหะดูการ เนี่ยครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะพิมพ์สามเหลี่ยมนะ แต่พูด ตามตรงเลยผมไม่รู้ปีนะราคาแบ่งปันเลยนะพี่ องค์เนี่ย ผมเก็บไว้เนี่ยได้5องค์แล้ว เพราะว่าวันนี้ พระยังไม่ครบเซตเลยนะก็เลย นำมา ให้พี่ๆแบ่งปันกัน นะเพราะว่าองค์จริงๆองค์เนี้ยผมเก็บมา เพราะว่าผมสวยดี พระมัน ดูแล้ว ผมส่วนตัวผมดูแล้วไม่น่าเกนะ แต่ขออนุญาตนะส่วนตัวเป็นความคิดส่วนตัวผม เนี่ยครับ แต่ว่ามันออกปีไหนแค่นั้นเอง หรือว่าออกนอกวัดหรือเปล่าแต่ว่าไม่แน่ผมว่าออกในวัดนะแต่ว่าเพราะว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ย พระหลวงพ่อโสธรเนี่ยท่านทางวัดเนี่ยจะสร้างทุกปีนะ สร้างทุกปีแล้วตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยสร้างทุกปีเลย บางทีสายตรงมีหนังสือมีข้อมูลรวบรวมมันอาจจะรู้แต่ว่าอย่างเรา ธรรมดาเดินสนามนี่ พระที่ว่า ไม่ค่อยมีบันทึกไว้ที่ว่า ไม่ได้เล่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยคนไม่ค่อย ติดตาติดสมองนะแต่บางทีก็เป็นพระลึกพระดีปีลึกเหมือนกันนะแต่ว่าอย่างเราอย่างท่านบางทีอาจจะมองข้ามนะ แต่ผมว่าก็มีอาจจะมีสายตรงอะไรเขาวิ่งเก็บอยู่นะบางทีเป็นพระที่ว่า ค่อนข้างจะมีคนรู้น้อยหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ เนี่ยครับดูความคม นี่นะเดี๋ยวผมส่องให้ชมทุกองค์นะ นี่นะพี่นะ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรเนี่ยข้างตัดประมาณนี้เลยนะพี่ เนี่ยดูข้างตัดนะ ผมว่าพระไม่น่าเก๋หรอกนี่ดูตัดพืชเลยน่าจะตัดทางนี้ทางบนนะพี่นะข้างบนแล้วก็ตัดไปข้างหลังเนี่ยเราดูจากการตัดรอยครูดมาทางนี้นะ เนี่ยดูใต้ฐานนะพี่นะนี่ตัด นี่ครับการนี่เป็นรอยบล็อกนะรอยข้างๆนี่คือรอยประกบรอยปั๊ม ประกบหน้าหลังนะ นี่ครับเป็นรอยตะเข็บนี่ นะพี่นะ นี่ครับดูตัดรอยข้างนะ พระผมดูดีเลยนะแต่ว่าไม่รู้ปีแค่นั้นเองนะพี่นะเอามาแบ่งปันพี่ๆเนี่ย นี่ครับ น่าเก็บน่าใช้พุทธคุณนะผมว่าเนี่ยถ้ารู้เรารู้ปีนะแต่ว่าไม่รู้ปีก็ น่าใช้อยู่นะ พูดถึงราคาเพราะว่าอาจจะ แรงไม่แรงไม่รู้อ่ะบางทีอาจสายตรงอาจจะแอบเก็บก็ได้นะ เนี่ยดูนะพี่นะผมจะส่องให้ชมทุกองค์เลย นี่ครับดูครับ นี่ครับ แบ่งปันกันปันได้ครับยกเซตเลยก็ได้หรือว่า เอาองค์ไหนก็ทักทายมานะครับแบ่งเป็นองค์ก็ได้ นะนี่ครับดูครับ ดูขอบข้างนะครับขอบตัดเนี่ยดูครับ นี่ครับ โอ้โหอย่างนี้ ตอนแรกผมเจอองค์หนึ่งเอ๊ะพิมพ์ไม่คุ้นตาเว้ยแต่ดูดีอ่ะดู องค์พระแล้ว พระดูดีอ่ะมันไม่น่าเก๊แหละนะ ในส่วนตัวผมนะผมว่าดูพระไม่น่าเก๊หรอกแต่ว่ามันออกปีไหนแค่นั้นเองนี่นะครับนี่ ฮะขอบตัดนี่ ครับ ผมว่าใจตอนแรกผมว่าถ้า แต่ก่อนผมยังไม่ได้ ลงคลิปนะผมก็เก็บมาเรื่อยนะ ชอบส่วนตัวเนาะ เก็บเจอตอนแรกว่าจะเอ้ยดีดีตอนแรกหยิบแยกไว้ องค์ที่สองมาได้องค์ที่สามเจอเรื่อย แต่ว่าก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับไม่ได้เก็บว่าวันสองวันเดือนสองเดือนสามเดือนนะ เก็บข้ามปีเหมือนกันนะห้าองค์เนี่ย เพราะว่าผมชอบดูแล้ว ไม่เคยเห็นอะพิมพ์เนี่ยบอกตรงเลย ผมพูดตรงๆเลยพี่พิมพ์เนี่ยผมไม่เคยเห็นนะ แล้วไม่มีข้อมูลด้วย ผมก็พยายามนะ หาข้อมูลนี่มันพิมพ์ไหนแต่ว่าผมไม่มีหนังสืออะไร บางทีผมเนี่ยไปเช่ามาบางทีเจ้าของ ก็รู้เหมือนผมนะรู้แต่ว่าเป็นโสธรแต่ไม่รู้ปีนะเพราะว่าพระนี่ค่อนข้างจะ อะไรอะ คนรู้น้อยลึกลับพอสมควรนะแต่ว่า พระเนี่ยผมว่าพอเก็บพอใช้พุทธคุณอยู่ นะพระดูแล้วไม่น่าเก๊พระเนี่ย ราคาอาจจะ ซื้อได้ในราคาย่อมเยานะเพราะว่าผมซื้อเลยซื้อเก็บมาเช่ามาเก็บเรื่อยๆเรื่อยๆนะได้5องค์เนี่ยก็เลยนำมาแบ่งปันนะพี่ๆนะเอาใจแฟนๆ FC ทั้งหลายนะ มาองค์ที่3นะเนี่ยชุดเนี่ย นี่ฮะเดี๋ยวผมส่องให้ชมทุกองค์นะขออนุญาต เนี่ยเพราะว่าเป็นน่าจะพิมพ์เดียวกันอ่ะเนี่ย ไม่ใช่ว่าได้วันเดียวทีเดียวนะพี่นะ ผมเดินเก็บเนี่ยได้มาทีละองค์ทีละองค์นะผมว่าหน้าอย่างเงี้ยพิมพ์อย่างเงี้ยจะไม่เหมือน ทั่วไปเนี่ยเป็นพิมพ์เนี่ย หน้าแปลกๆเงี้ยหน้าไม่คุ้นอ่ะแต่ว่าไม่รู้ปีไหนเนี่ย เนี่ยครับดูนะครับ มันไม่ใช่ว่า เนี่ยดูองค์นี้ไม่มีวงแหวนนะหรือว่ามีก็ไม่รู้ไม่มีนะ เนี่ย เป็นทรงเดียวกันนะอาจจะมีวงแหวนก็ไม่มีวงแหวนนะแต่ว่าพิมพ์ทรง น่าจะออกในวาระเดียวกันนะ นี่ฮะดูนะพี่นะ นี่ครับ ดูครับ เนี่ยอันนี้อาจจะผิวหิ้งหน่อยอันนี้ผมซื้อในตลับมานะ เนี่ยผมแกะในตลับมาเลยเนี่ย ผมซื้อในไม่ได้ซื้อในที่เดียวนะพี่นะซื้อเก็บมาเรื่อยเช่าบูชาเดินสนามมาก็เจอก็ เช่ามาเก็บเช่ามาเก็บได้ ก็ข้ามปีเหมือนกันนะ5องค์เนี่ย
ต้องไป
ได้ทีละองค์ได้ทีละองค์นะ เนี่ยครับ องค์นี้ไม่มีวงแหวนนะครับ องค์นี้องค์ที่สอง องค์ที่สองเนี่ย ยังไงเนี่ยลืม องค์ที่สองมีวงแหวนข้างหนึ่งมั่งนี่ นี่วงแหวนข้างหนึ่ง ดูธรรมชาติดูการแกะพิมพ์นะพี่นะ สวยคมชัดคลาสสิกนะ ว่าองค์นี้ผมว่าน่าเก็บไว้ น่าจะสองข้างเลยนะแต่ว่าตื้นๆหน่อยนะ น่าจะเก็บไว้ ศึกษาไว้บูชานะพี่นะพูดจริงๆเนี่ยราคาย่อมเยานะเพราะว่าพระ
ทำไมเนี่ย
พ่อไม่ได้ปิดครับพ่อไม่ได้ปิดเน็ตครับพ่อทำงานอยู่นี่ครับอันนี้วงแหวนสองด้านเลยนะสองข้างเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะเมื่อกี้ถึงองค์ที่สามแล้วนะครับองค์ที่สามไม่มีมาถึงองค์ที่สี่นะครับนี่ ดูวงแหวนก่อน องค์นี้ไม่มีวงแหวนนะโอ้วงแหวนข้างเดียวนะพี่นะนี่ ผมว่าเหมือนแบบโสธรอะไรปีอะไร05หรือเปล่าที่เขาเล่นเนี่ยวงแหวนไม่วงแหวนอะไรมีพระศก4 5 6 7อะไรเนี่ยนะ แต่ว่าเนี่ยไม่รู้ออกนอกวัดหรือว่าในวัดหรือว่าปีอื่นก็ไม่รู้เนี่ยดูมีหลายพิมพ์นะวงแหวน ไม่วงแหวนนะวงแหวนข้างนึงอีก ข้างเดียวนะอีกข้างไม่มีเนี่ย มันก็มีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะผมว่าสร้างในวาระ ที่ว่าพิเศษเหมือนกันล่ะผมส่วนตัวผมคิดว่าเพราะว่ามันมีหลายพิมพ์นะ แกะมีบล็อกนี่บล็อกหนึ่งบล็อกสองบล็อกสามอย่างเงี้ย นะ ผมว่ามันมีหลายพิมพ์หลายวาระสร้างเนี่ย ผมว่า ค่อนข้างจะเป็นพิเศษเหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นพระแบบค่อนข้างจะลึกลับคนพบเจอน้อยหรือเปล่านะผมว่าเนี่ยส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นอ่ะก็เลย พระน่าเก็บไว้ น่าเก็บน่าหาความรู้นะน่าเก็บไว้นะพี่นะเพราะว่าพระลึกเนี่ยบางที ไม่รู้ราคานะ พระดีปีลึกเนี่ยบางทีไม่รู้ราคาที่ว่าเราชอบหาบางทีเจอคนตีถูกก็ถูกไปเลย บางคนตีไม่รู้ที่เนี่ยก็ตีแพงก็มีนะ เนี่ยครับ ดูนะครับนี่ เนี่ยองค์นี้วงแหวนข้างเดียวนะ นี่นะพี่นะ ดูดิครับธรรมชาตินี่ตะกันเนี่ยผิวเนี่ย หิ่งเลยเนี่ย พระดูดีครับ เนี่ยมีหน้าเก๋นะส่วนตัวผมดูนะผมชอบนะน่าจะเก็บหาความรู้ศึกษาได้นะ เพราะว่าราคาพอได้ เช่าหานะเพราะว่า ไม่มีข้อมูลบางทีก็พอได้ต่อราคากันได้นะ เพราะว่า โถทอนเนี่ยที่ว่า สากลนิยมเล่นที่ว่าที่นิยมกันก็ ปาไปเป็นแสน อย่างน้อยก็เป็นหลักหมื่นแล้วนะที่ว่าแต่ไม่แน่ใจอะที่ปี05วงดวงเดือนอะไรเขาเล่นกันยังไงผมว่าก็ยังไงก็ หลักหมื่นหลักหมื่นขึ้นแหละผมว่านะ แต่ผมไม่แม่นราคานะไม่รู้เขาเล่นเท่าไหร่อย่างนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยราคาย่อมเยาพอได้ซื้อได้นะ พอได้เดินเช่าหาเจอเช่าหาเก็บมา นั่นได้นะ ผ่านไปนะครับ มาถึงสุดท้ายองค์ สุดท้ายนะครับห้ามันมี5องค์นะครับนี่องค์ที่5นะ นี่ครับองค์เนี้ยมาดูวงแหวนก่อนมีป่ะองค์นี้ ไม่มีนะครับนี่ องค์นี้ก็ไม่มีนะ เนี่ยดูนะพี่นะรอยครูดตัดมาเนี่ยแต่งตะไบด้วยนี่มีแต่งเก็บอะไรด้วยเพราะว่าพระผมลักษณะดูแล้วมันสร้างมันมีเพียงความพิถีพิถันนะผมว่าในสร้างในวาระที่พิเศษเหมือนกันเลย แต่ว่าอาจจะเป็นพระที่ว่า มีข้อมูล อะไรบันทึกไว้น้อยแล้วคนสร้าง อะไรที่ว่าอาจจะนะ วาระสร้างที่ว่าไม่ดังนะบางที สร้างคาบเกี่ยวนะบางทีประมาณนั้นเนี่ยดูพี่นะรอยตะเข็บตัดเนี่ย นะครับ น่าหาเก็บหาความรู้นะองค์เนี้ยแล้วน่าใช้พุทธคุณด้วยนะ
ปิดเน็ต
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับเนี่ยนี่ครับ เนี่ยดูขอบตัดนะพี่นะนี่ นี่ครับ
แล้ว
นี่ครับ ดูนะพี่นะนี่ นี่ครับ นี่ครับดูหน้าตาครับ บางองค์นี่ถ้าปัดล้างดีสวยคมชัดเลยนะครับ สวยคมจริงๆครับมันมีพระเดิมๆด้วยเนี่ยได้เดิมๆเลยเนี่ย ดูใต้ฐานหน่อยนึงนะนี่ครับ ดูครับดูรอยตัดนี่ เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายก็ขอกราบขอบคุณด้วยพี่ทุกท่านที่ติดตามรับชมและที่ ทักทายอุดหนุนกดไลค์กดแชร์กันเรื่อยมานะขอกราบขอบพระคุณอย่างสูง ก็พยายามหามาลงให้พี่ๆได้ชม ให้ช่องผมก็ได้เคลื่อนไหวเรื่อยๆนะ ก็ ไม่ชอบ ชมและชอบไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรนะครับ ขออนุญาต คนละไลค์คนละแชร์ นะเป็นกำลังใจหน่อย ก็ บางทีก็แค่เข้ามาชม ผมก็ดีใจแล้วนะมีผู้ติดตามผมก็ดีใจแล้วนะ เนี่ยประมาณนี้นะพี่นะ ก็มาแบ่งปันกันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปหน้า EP หน้ายังไงก็ฝากกดติดตามหน่อยแล้วกัน นะครับ ก็มีมาเรื่อยๆนะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็มีมาแบ่งปันในเพียงเท่านี้ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ